วอไอใบวออุกอบู
ทำอะไรอยู่คะลูก
อ่านหนังสือครับแม่
เก่งมากค่ะ เดี๋ยวดูผลสอบของลูกเปียโนดีกว่า ทำไมถึงไม่มีชื่อลูกฉัน
ไหนคะคุณนายคะ
ใจหนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย
ทำไมผลสอบถึงไม่มีชื่อ
ก็หนูไปสอบแล้วนี่คะแม่ แม่จะเอาอะไรกับหนูอีก
เอางี้ไปเปลี่ยนชุดแล้วไปโรงเรียนกับแม่ ไปพ่อไปโรงเรียนกับแม่
ผอ.คะมีผู้ปกครองขอพบค่ะ
ทำไมถึงไม่มีชื่อลูกฉันในผลสอบ
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับ คุณแม่เคยถามลูกคุณบ้างไหมครับ ว่าทำไมลูกของคุณถึงสอบไม่ได้ คุณแม่ลองคุยกับลูกดูก่อนไหมครับ
หรือว่าผอ.อยากจะได้เงินสัก100,000หรือว่า200,000ดีคะ
คุณแม่รู้ไหมครับ คุณแม่ทำอย่างนี้มีความผิดนะครับ แทนที่ว่าคุณแม่จะถามลูกสักคำแต่คุณแม่กลับมาติดสินบนผอ.แต่ตอนนี้พอยังไม่เอาเรื่องคุณแม่ก่อน แต่คุณแม่ลองไปถามลูกของคุณเองบ้าง ว่าทำไมลูกของคุณถึงสอบไม่ติด
ว่าไง
หนูไม่ชอบสายวิทย์คณิต หนูชอบดนตรีทำไมแม่ต้องบังคับหนูด้วย แม่คงตั้งชื่อหนูว่าเปียโน เพราะแม่อยากให้หนูเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต เพราะเปียโนมันไม่เคยทรยศเสียงของมันเอง ไม่ว่าจะเล่นดนตรีเป็นหรือไม่เป็นก็ตาม เสียงมันไม่เคยเพี้ยน และตอนนี้แม่จะให้หนูทรยศใจตัวเองเหรอคะ ทำไมแม่ต้องบังคับหนูด้วย
ตอนฉันเป็นเด็ก เป็นเล็กอยากเรียนดนตรี แต่พระบุญไม่มี ครอบครัวขีดเส้นทางฝัน ยอมทุจริต กับใจมานานแสนนาน แต่กับลูกของฉัน ถูกละหรือที่ทำร้ายใจ
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ ตกลงว่าไงครับ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ ก็ตามใจลูกละกัน แม่ก็บังคับลูกมานานแล้ว แม่ก็จะไม่บังคับลูกอีกแล้วนะ
ขอบคุณค่ะแม่
พ่อนั่นแหละไม่รู้ชวนมาทำไม ก็ขอโทษนะคะผอ.ยินดีที่จะช่วยมีอะไรไม่ดีก็บอกกันได้นะคะผอ.กันนั้นก็ขอกลับบ้านก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ครอบครัวเข้าใจกันก็ดีแล้ว
ความซื่อสัตย์สุจริตต้องเริ่มที่ใจตัวเองก่อน หากตัวเองไม่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองแล้ว จะซื่อตรงกับใครได้เล่า